อะไรจะเก่งขนาดนั้นน้องทอม นี่ร้องทั้งสองภาษาเลยทั้งไทยทั้งเทศ ทำไมชอบเรียนภาษาอังกฤษมากกว่าทำไมถึงร้องเพลง Lemon Tree
<laughs> กันนิดหน่อยครับ
ฮะ แล้วทำไมถึงเลือกร้องเพลง Lemon Tree
ก็เห็นว่าจังหวะสนุกดีแล้วก็เนื้อเพลงก็เพราะด้วยครับ
อ๋อจังหวะสนุกนะครับแล้วเพลง Lemon Tree เนี่ยแปลว่าอะไรอ่ะ
ใช่ครับ เพลง Lemon Tree ก็แปลว่า ต้นมะนาวครับ
แปลว่าอะไร ต้นมะนาวเหรอ ต้นมะนาวอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
ใช่เปล่า
ก็คงทำนองนั้นครับ
นี่ แล้วพี่ถามหน่อยเพลงนี้เนี่ยยังไงร้องยังไงเนี่ยคือจดเป็นเนื้อภาษาอังกฤษแล้วร้องทั้งหมดเลยเหรอเก่งขนาดนั้นเลยใช่ไหม ใช่ไหมฮะบอกคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยเร็ว
<laughs> ภาษาไทยครับ
จดภาษาไทยแล้วร้องจดภาษาไทยแล้วร้องนะครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้พี่ก็ร้องได้เป็น10 เพลงเลยสิอย่างเงี้ยฮะ
ฮะ
นี่วันนี้นะพี่ก็ขัดหูขัดตาไงก็ไม่รู้ธรรมดาเนี่ยเห็นแต่เล่นละครแล้วก็ถอดเสื้อ วันนี้มาใส่เสื้อแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
นี่ใส่เสื้อก็รู้สึกคันๆนะแต่ก่อนเนี่ยครับก็ เจอแต่หนาวๆแมลงวันก็ตอมด้วย
ทำไมตัวเหม็นมากนักเหรอ
ไม่ใช่อะค่ะ
นี่ต้องโทษอาไก่รู้เปล่า อาไก่อะทำให้น้องหนาวรู้ไหมทรมานเด็กรู้ว่า
แน่นอนฮะ แน่ แน่นอนฮะ
<laughs> ใช่ไหมจริงๆทรมานเด็กเนอะ นี่น้องทอมเห็นบอกว่าเต้นเก่งด้วย
ครับ
ช่วยเต้นฮิปฮอปให้ดูหน่อยได้ไหม ได้ไหมฮะเนี่ยคุณผู้ชมทางบ้านอยากชมมากเลย
ได้ค่ะ ครับ
ได้ไหม
ครับ
งั้นพี่ขอเพลงนะขอเพลงหน่อยครับให้น้องทอมเต้น เก่งจริงๆนะครับไปเรียนเต้นมาจากไหนบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ก็ไม่ค่อยได้เรียนครับก็เดี๋ยวนี้ก็เรียนกับคุณครูนิดหน่อยครับ
อ๋อศึกษาเอาเองนะคุณผู้ชมครับศึกษาเอาเองจากทางบ้านแล้วก็มีคุณครูสอนบ้างเหรอฮะสอนเต้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ ครับนิดหน่อยฮะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องทอมมากนะครับที่ให้เกียรติกับในรายการดาวล้านดวงนะครับก็มีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนี่อยากได้ทองหรือเปล่า
ครับ อ่าฮะ ครับ อืม
นี่นะครับ
อ่าฮะ
เป็นทองจาก Gold Nature นะครับเป็นที่ระลึกจากดาวล้านดวง
ค่ะ ค่ะขอบคุณครับ
เป็นทองคำ 99.99% ครับ คุณผู้ชมครับแต่ว่าน้องทอมยังไม่ไปไหนนะครับเขาบอกว่าวันนี้นะครับเต้นฮิปฮอปนี่ยังน้อยไปจริงๆแล้วเขาเต้นไมเคิลแจ็คสันเก่งกว่านี้อีกนะครับแล้ววันนี้นะครับก็จะมาสอนเพื่อนของเขาคนหนึ่งโก๊ะตี๋ผีน่ารักครับวันนี้ได้ดูแน่ว่าโก๊ะตี๋เนี่ยจะเต้นและจะฮาขนาดไหนนะครับในช่วงคืนแห่งดาวของคุณอุ๊ครับ
ดาวเด่นเป็นดาวเด็กสองดวงด้วยกันนะคะ เขาทั้งสองคนมีทั้งความเหมือนและความแตกต่างกันค่ะ แน่นอนนะคะเขาเหมือนกันคือเป็นดาราเด็กที่ผู้คนชื่นชอบแล้วก็รักใคร่เอ็นดูมากนะคะ แต่ในความเหมือนนั้นก็มีความต่างด้วย วันนี้เราจะมาพูดคุยกันค่ะ คนแรกนะคะ น้องทอมเด็กชายอิสรากิจนิชชี หรือเจ้าส้มฉุน และน้องโก๊ะตี๋ผีน่ารัก เด็กชายเจริญพรอ่อนละไม้ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห ตายแล้วเป็นแขกที่ตัวเล็กที่สุดตั้งแต่พี่อุ๊เคยสัมภาษณ์มาเลยนะคะเนี่ย โอ้ มาแนะนำทีละคนก่อนดีกว่านะคะ น้องทอมหรือเจ้าส้มฉุนนี่ก็โด่งดังจากละครเรื่องเรือนมยุรา
ใช่
จำทีตาได้ไหมคะ
จำได้ครับ
<laughs> เล่นด้วยกันนะคะ ส่วนน้องโก๊ะตี๋นี่ก็แจ้งเกิดจากช่อง3เหมือนกัน
ครับ
จากรายการก่อนบ่ายคลายเครียด
ครับ
เรียกว่าเป็นรายการแรกในชีวิตเลยใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้โห มาเกิดที่นี่เลยนะคะ วันนี้ก็มาคุยกันที่ช่อง3เหมือนเดิมละค่ะ เอาละสองคนนี้มีความเหมือนกันข้อแรกนะคะ คือเป็นคนที่รักในการแสดง ชอบที่จะแสดงออกตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยอ่ะถามพี่โก้ก่อน
ครับ
นะ พี่โก้ชอบร้องเพลงมากเลยใช่ไหมคะ
ชอบครับ
เห็นบอกว่าตอนเด็กๆนี่เวลาไปที่ท้องนาเอาวัวไปด้วยนี่ต้องสะพายวิทยุไปเหรอคะ
ต้องเอาวิทยุไปร้องด้วยกัน
ไปเลี้ยงวัวเหรอคะ
ไปเลี้ยงวัวแล้วก็ตอนเอาวัวผูกแหล่งแล้วก็ฟังร้อง
เปิดเพลงฟัง
ฮะ
ร้องเพลงแบบไหน
เพลงลูกทุ่งทุ่งครับ
ชอบร้องเพลงลูกทุ่งใช่ไหมคะ
ครับ
นอกจากร้องเพลงได้แล้วเนี่ยนะคะ ยังร้องอะไรได้อีกคะ
ร้องลิเกได้ครับ
นี่เข้าวงการเนี่ยก่อนจะมาเล่นตลกก็เล่นลิเกใช่ไหมคะ
ครับ
มาคุยน้องทอมบ้างดีกว่า เมื่อกี้บอกแล้วว่าสองคนนี้เหมือนกันคือเป็นคนที่ชอบการแสดงออก แล้วก็มีฝีมือทางด้านการแสดงในหลาย ๆ แบบ น้องทอมนี่จะมาแนวเต้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ตอนนั้นเนี่ยนะคะ ไม่ใช่เป็นน้องทอมอิศราหรือเป็นน้องทอมส้มฉุน แต่เป็นทอมชีโร่ ทอมชีโร่มาจากไหนคะ
ก็ ตอนเด็กๆนี่ชอบพี่ติ๊กชิโร่มากเลยค่ะ
น้องทอมเหรอคะ
ครับแล้วก็จะเต้นตามเขาครับ
เต้นตามพี่ติ๊กชีโร่
ครับ
ทำไมถึงชอบพี่ติ๊กล่ะ
ก็ ทำไมเขาเต้นเก่งด้วยครับแล้วก็ร้องเพลงเก่งแล้วก็อยากจะเป็นแบบพี่ติ๊กชิโร่ใช่ไหมแล้วก็อยากจะเต้นแบบเขาได้บ้าง
หรอ แล้วทำไมถึงเป็นทอมชีโร่ล่ะ
<laughs> ก็ถ้าเขามีติ๊กชิโร่ก็ต้องมีทอมชิโร่บ้างครับ
นี่ แต่หลังจากนั้นไม่นานก็มีคอนเสิร์ตที่โด่งดังมากในประเทศไทย คือคอนเสิร์ตไมเคิลแจ็คสัน น้องทอมเปลี่ยนละ
ค่ะ อืม
ไปชอบไมเคิลไม่ชอบพี่ติ๊กแล้วเหรอ
ใช่ ค่ะ
ทำไมล่ะคะ
อืมก็ ไม่อยากจะชอบอะไรซ้ำๆก็เราก็ต้องเปลี่ยนแนวบ้างครับ
นี่ ก่อนที่ไมเคิลแจ็คสันจะมาเล่นคอนเสิร์ตเคยรู้จักเขาไหมคะ
ยังไม่เคยครับ พอไมเคิลเนี่ยมาออกคอนเสิร์ตครั้งแรกเนี่ย
ค่ะ
ก็เห็นทางทีวีใช่ไหมคะเราก็อยากเต้นเหมือนเขาอีก
อืม
เพราะท่าเขาสวยดีร้องเพลงก็เก่ง ใช่ค่ะแล้วก็เต้นก็เก่งเราก็อยากเปลี่ยนแนวบ้างเต้นแบบเขาบ้าง
ค่ะ อ๋อ เปลี่ยนแนวเพราะไม่ชอบอะไรซ้ำๆใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วพอชอบไมเคิลตอนนั้นเนี่ยชอบขนาดไหน
ครับ แบบที่สุดของที่สุดค่ะ
ที่สุดนี่ขนาดไหนอะคะ
<laughs> แบบ ไม่เคยชอบใครมากกว่านี้เลยครับ
เหรอคะ
ครับ
แล้วให้คุณแม่ทำอะไรให้บ้างคะ
ก็ให้คุณแม่ไปซื้อวิดีโอตัดเสื้อผ้า แล้วก็ เอาวิดีโอมาดูมาซ้อมเต้นครับ
เหรอคะ โอ้โห เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจเลยนะคะ ตอนนี้เรียกว่าทั้งสองคนเนี่ยดังมากเลย ดังมากจริงๆนะคะ งานการเยอะแยะนะคะ น้องโก้งานเยอะชีวิตเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะคนดัง
ก็เปลี่ยนแปลงไปครับเพราะว่ามีคนรู้จักมากขึ้น
อืม
ครับ
แล้วคนเข้ามาทักทายเรายังไงคะ
ก็มาทักก็ตีแบบเด็กหรือว่ารุ่นเดียวกันหรือว่าเป็นพี่ๆหน่อยหรือว่าเป็น ทุกวัยอะครับ
ค่ะ
ก็ตีอะไรเงี้ย
เหมือนกันใช่ไหมเจ้าส้มฉุน ไปไหนคนก็ทักเจ้าส้มฉุนใช่ไหมคะ
ฮะ ใช่ครับ
แล้วเขาเข้ามากรี๊ดกราดขนาดไหนคะน้องทอม
ก็ตอนที่ไป สนามศุภชลาศัยนะคะ
อ๋องานฟุตบอลนะคะ
ก็ เดินไปกับพวกพี่ๆมาแล้วก็พ่อคุณแม่ครับเนี่ยแล้วก็เดินไปมีคนนึงเขาก็เรียกส้มฉุนพอดีเขามีรั้วกั้นเหล็กใช่ไหมคะแล้วเขาก็พังเข้ามาเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็มารุมกันหมดเลยครับแล้วก็บอดี้การ์ดก็ต้องมาช่วยกันเอาไว้ค่ะ
นี่มีบอดี้การ์ดช่วยกัน แล้วต้องแจกลายเซ็นไหมคะ
ก็ตอนนั้นก็ที่ไปเที่ยวก็แจกค่ะ
เวลาไปโชว์ตัวตามงานต่างๆนี่มีคนมาขอลายเซ็นขนาดไหนคะ
ก็ประมาณ25 คนค่ะ
เมื่อยมือมะ
ก็เมื่อยค่ะ
บอกคุณแม่ว่าอะไรแอบไปรู้มานะคะเนี่ย บอกคุณแม่ว่าอะไรคะ
ไม่อยากเซ็นแล้วครับก็อยากจะได้ตายางครับ
อะไรนะอะไรนะ
ไม่อยากได้ตายางนะครับ
ไม่อยากเซ็นแล้วอยากได้ตรายาง
ครับ ครับ
ทำไมอ่ะ
<laughs> เมื่อยครับ
เมื่อยเหรอ โถน่าสงสาร แล้วน้องโก้ล่ะคะ มีคนขอลายเซ็นเยอะไหมคะ
เยอะมากครับไปเล่นที่เนี่ยครับ ขนาดว่า แบบ ไม่ค้างหลังเลยไม่ได้นั่งต้องขึ้นไปนั่งรถบัส เป็นกระดาษนะครับกระดาษที่ว่ากระดาษพอเขียนแล้วฉีกครับ
ค่ะ
เซ็นแปดชื่อ
ค่ะ
แปดชื่อแล้วก็ให้เขาไปฉีกแบ่งเอา
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห เรียกว่าแฟนๆตึมเลยนะคะ เอาล่ะ วันนี้มาดาวล้านดวง พี่อู้ก็ต้องขอลายเซ็นบ้าง ในแผ่นนี้นะคะ เซ็นไปเลยสองคน ปากกาอยู่นี่
โอ้โห
อ่ะ ขอลายเซ็นเอาพี่โก้ก่อนพี่โก้เซ็นให้นิดนึงค่ะ
ก็มีสองชื่อนะครับ
นี่
มีเป็นชื่อภาษาอังกฤษที่ว่าอาเขาสอนเขียน
โอ้ค่ะ English อ่ะภาษาอังกฤษก่อน
มีอาสอนเขียนอาไก่เป็นคนที่เรียนภาษาอังกฤษ
ค่ะ
เขาเป็นเขาดีกีตาร์เขาสอนเขียน
อ๋อโกตีภาษาอังกฤษนะคะ นี่ โอ้โห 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 นี่ค่ะ ก็ภาษาอังกฤษนะคะ มีไม้ตรีด้วย <laughs> แล้วภาษาไทยล่ะ ภาษาไทย โอ้โห โกะกลมๆนะคะ โกะตี
น่า
ผีน่ารัก
รัก
อ๋อ
อ่า
เอาละค่ะ นี่ลายเซ็นนะคะ โกะตีผีน่ารัก
ครับ
โอ้โหอย่างเงี้ยนะ เซ็น7ชื่อ 8ชื่อไปฉีกแบ่งเอา
จะเซ็นตรงนี้ก่อนแล้วก็มาเซ็นตรงนี้
โอ้เหนื่อยแย่เลย น้องทอมล่ะคะ ไหนดูลายเซ็นหน่อย ขอน้องทอมเซ็นนิดนึงค่ะ
ก็จะมีเป็นอย่างนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ภาษาอังกฤษเหมือนกันเหรอ นี่
แล้วก็จะมีเป็นภาษาไทยนะครับ ก็จะเป็น
นี่ค่ะ ภาษาอังกฤษอันบนนะคะ น้องทอมมีรูปหัวใจ แต่พออันล่าง อิสราทอมมีรูปหัวใจค่ะ <laughs> โอ้ยกว่าจะเซ็นเสร็จแต่ละชื่อมิน่าก็ต้องเมื่อยมือใช่ไหมเอาล่ะ งั้นวันนี้พี่อู้จะทำให้ความฝันของน้องๆเป็นความจริงนะคะ นี่เลยค่ะ ตรายางค่ะ <laughs> ตรายางลายเซ็น นี่เป็นตรายางลายเซ็นของน้องทอม คุณแม่ไม่ต้องทำให้แล้วนะคะ รายการทำให้แล้วค่ะ แล้วก็ตรายางลายเซ็นโกดีค่ะ
ครับ
ลองปั๊มดูหน่อย เอาเลยเอาเลย ฉลองเลยค่ะ โกตีปั๊มเลยค่ะวันหลังไม่ต้องเซ็นแล้ว นี่ น้องทอมล่ะคะน้องทอม กับหัวไม้โอ้โห เอามาติดกันโกตีตรงนี้ติดกัน ชอบใจไหม นี่ เอาละค่ะ นี่ตรายางของเรานะคะ น้องทอมและก็ตีนะคะ ต่อไปนี้ไม่ต้องเซ็นให้แฟนแล้วนะ พกไอ้นี่ด้วย
โอ้
น้องโก๊ะต้องเอานี้ด้วย เปิดแล้วก็จิ้มแล้วปั๊มเลยนะคะ ประหยัดเวลา ชอบไหมคะ
ชอบมากเลย
โอ้ จะเล่นอีกนะ ให้จริงๆนะ ให้จริงๆ
ขอบคุณครับ
โอ้
ครับ
ชื่นชมกันใหญ่เลยนะคะ สองคนนี้เขาชอบร้องเพลงค่ะตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะตอนนี้แต่ละคนก็เลยมีงานเพลงกันน้องโก้มีงานเพลงกี่ชุดแล้วคะ
ค่ะ
สองชุดครับ
สองชุดมีอะไรบ้างเอ่ย
เต๋าจ๋ากับโกอินเตอร์ครับ
ส่วนน้องทอมล่ะคะได้ยินว่าเร็วๆนี้ก็จะมีผลงานเพลงเหมือนกันตอนนี้อยู่ในระหว่างอะไรคะ
ใช่ครับ ระหว่างการทำเพลงอยู่ครับ
นี่กำลังจะเข้าห้องอัด
ใช่ครับ
นี่ไปเรียนร้องเพลงด้วยใช่ไหมคะ
ไปเรียนครับ
ไปเรียน
กับคุณครูโรจน์ครับ
ค่ะ แนวเพลงเป็นแบบไหนนั่นอีกสักประมาณ 4-5 เดือนคงจะได้ฟังกันนะคะ
ใช่ครับ
เอ๊ะเราจะมีแบบเป็นเต้นๆบ้างไหมคะ
โอ้โหตึมเลยครับ
ตึมเลยเหรอเต้นแบบไมเคิลใช่ไหม
ตึมเลย ก็แนวๆนิดหน่อย
นี่ แนวไมเคิลนี่แหละ
ไม่เชิง
เหรอคะ
ครับ
งั้นวันนี้โชว์เต้นหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไหนขอดูหน่อยนะคะเต้นแบบไมเคิลค่ะมาเลย เก่งมากเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนั่งพี่โก้ลุกขึ้นก่อน
ครับ
พี่โก้เคยเต้นอะไรแบบนี้ไหมตั้งแต่เกิดมาเคยเต้นไหมคะ ลองดูไหมคะ ลองดูไหม <laughs> น้องทอมสอนได้ไหมคะ
ได้ครับ
นะเพราะว่าน้องทอมนี่ฝึกหัดมาอย่างดีวันนี้ก็จะเป็นครูสอนท่าเต้นไมเคิลให้พี่โก้นะคะอาทิละท่าเลยค่ะ
ครับ
อย่าหายใจแรงสิคะ <laughs>
นี่ฮะ
อาทิละท่าเลยค่ะ
แยกนี้ก่อนนะ
ท่าที่หนึ่ง
ก้มลงไปฮะ
ยักแขนยักแขนยักไหล่ยักไหล่ แล้วมีท่าไหนอีกท่าไหนอีกท่าไหนอีก
แล้วก็
ผมว่าหนูเต้นไม่เหมือนไมเคิลนะครับ
ไม่เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนหนังตะลุงอะครับ
ไม่เป็นไรลองหัดอีกสักนิดหนึ่งอีกสักนิดเดี๋ยวเปิด
ได้
นะครับ
เพลงแล้วเต้นด้วยกันเลยดีไหมคะ ไหวไหม
ลองดูครับ
อ่ะลองดูจะซ้อมท่าไหนอีกไหมคะ
ขาเตะ เตะ
อ่ะท่าขาเตะขา
เตะสูงๆ ครับนี่ฮะ
กางขากางขา มือ ลูกเป้าลูกเป้า แล้วก็ลูกเป้าลูกเป้าท่าเมื่อกี้เนี้ย เป้าแล้วก็ พอได้ไหมคะ
ได้ครับลองดู
พอได้นะคะเอาเพลงมาเลยค่ะ
ก็ทำ
เก่งมากค่ะเก่งมาก เก่งจังเลยไหนโอ้โห เต้นไปแล้วนะคะแต่น้องโก้นี่ไม่เคยเต้นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยใช่ไหมคะ
ไม่
ไม่เคยเลยครับ
เป็นไงอะ เหนื่อยเลยนะคะแต่น้องโก้เนี่ยเก่งในเรื่องของการเล่นลิเกน้องทอมเคยเล่นลิเกไหมคะ
ไม่เคยครับ
แก้คืนบ้างค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะมาดูน้องทอมเล่นลิเกกับน้องโก้ค่ะสักครู่ค่ะ
ครับ ลืมเสื้อในให้มันก่อนลืมเสื้อใน